สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พัดอยากเอาตัวสินค้านี้นะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะ เพราะเขาใช้ดีมากเลย พลังดูดสูงนะคะ ของยี่ห้อ OUYILI นะคะ กำลังของเขาอยู่ที่ สองหมื่น พี เอ ค่ะ เป็นเครื่องดูดฝุ่น โฟร์ in วัน นะคะ เป็นดูดฝุ่นแบบไร้สายแล้วก็พกพาได้ไม่กินพื้นที่ด้วยค่ะ ใช้ได้ทั้งในบ้านและก็รถยนต์นะคะ จัดการได้ทุกซอกทุกมุมแบบง่ายดายเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวดูดของเขานะคะ มอเตอร์แรงดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็นตัวไว้ดูดนะคะ ก่อนที่เราใช้งานเราก็จะมีอุปกรณ์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนำมาใช้งานได้เลยค่ะ ตัวนี้เขาดีเนี่ย อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี นะคะเพื่อนๆ ก็เอาไว้ชาร์จไฟบ้านได้เลย ส่วนตัวนี้จะเป็นหัวของเขาสองหัวไว้สำหรับดูดตามซอกมุมโซฟานะคะ หรือว่าแล้วแต่เพื่อนๆถนัด ตัวนี้จะเป็นในรถค่ะ หัวเขาจะเข้าตามซอกได้สะดวกมาก อันนี้เป็นข้อต่อของเขานะคะเพื่อนๆ เราจะให้เขาเป็นดูดแบบระยะยาวที่เราเดินดูดหรือเราจะดูดให้ถอดออกมาให้มันสั้นลงก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองต่อประกอบดูนะคะ ไม่ยากค่ะใช้งานง่าย ที่สำคัญชอบตรงที่เขาใช้ได้ทั้งแบบแห้งและแบบเปียกนะคะ บางทีเราดูดแล้วพื้นเรามีน้ำเราก็สามารถดูดได้ การใช้งานง่ายมากเลย ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าวันนี้เพื่อนๆลองดูที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง บาท ถ้ายังเป็นราคานี้อยู่ก็รีบกดสั่งซื้อเลยค่ะ หนึ่งตัวพกไว้ที่บ้านอุ่นใจนะคะ ดูดฝุ่นได้ ดูดหยากไย่ โซฟา ที่นอน รถยนต์ ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้งานเลยค่ะ ชาร์จไฟบ้านสะดวกสบาย อย่าลืมนะคะ สนใจสินค้ากดสั่งซื้อในตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ พับมีปักตะกร้าไว้ให้แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพัดจะลองอประกอบให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าการใช้งานของเขาง่ายแค่ไหนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นท่อนท่อต่อประกอบได้ค่ะ สั้นยาวแล้วแต่เราเลือกนะคะ นี่ค่ะ ในแบบนี้แล้วเราก็เลือกหัวที่จะใช้งานเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ เขาดีจริงๆค่ะ ไม่ต้องมีสายเกะกะเราเลยนะคะเพื่อนๆ ชาร์จเสร็จเราก็ใช้ได้ระยะใหญ่เลยค่ะ การใช้งานต่อเนื่องนะคะ เพียงแต่เราชาร์จอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าถูกใจสินค้าตรงนี้ ฝากกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้พัดด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาสินค้าดีๆมารีวิวใหม่ค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะ